อ่ะสวัสดีครับ ยามบ่ายแบบนี้ครับกำลังร้อนๆเลยฮะโอ้โห เจอกับผมเหมือนเดิมนะฮะเบิร์ดรีเทิร์นนะฮะวันนี้นำ LS 125 ตัว T นะฮะสำหรับคันนี้เป็นตัว T นะฮะนำมารีวิวกันหน่อยนะครับผมนะฮะนะครับนี่นะฮะชุดสีสวยนะครับสวยเลยนะครับผมสวยเลยโครงนี่เจ้าของเก่าพ่นมาใหม่หมดเลยนะฮะ ลงล้อเนี่ยก็ พอโอเคนะครับผมโอเคอยู่นะครับหม้อน้ำเขาก็เปลี่ยนมาใหม่นะฮะเสื้อ E4 นะฮะคาบูเดิมนะครับผมนะฮะกองอยู่ครบเลยนะครับผมนะครับโครงนี่รอยทำสีมานะฮะนี่ตรงนี้เขาน่าจะไอ้นี่มาหน่อยนะฮะน่าจะเอาไอ้นี่เอาซีมิเล็กป้ายมาหน่อยนึงนะครับ นี่น่าจะเก็บงานมาหน่อยนึงแล้วนะครับผมนะพักเท้าเดิมท่อเทียมนะครับท่อเทียมท่อเป็นของเทียมนะฮะอาร์มเดิมครับผมนะฮะนะครับพักเท้ายังอยู่ครบเลยชุดสีสวยนะฮะสวยนะครับ ลงล้อนะนี่ขึ้นล้อใหม่นี่สวยนะคันนี้เบาะทำเป็นตอนเดียวเหมือนของบีดเลยนะครับผมนะครับนี่เปิดมาถังออโต้ลูปครับมีนะครับผมถังน้ำสำรองยังไม่มีนะครับผม นะครับ นี่นะครับ โอ้ยร้อนนะครับผม บางทรงบางโซ่ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวไปซื้อใส่เอานะครับผม100 กว่าบาทนะครับผมนี่นะฮะกงเกียร์ของเดิมหมดเลยนะฮะนะครับของเดิมหมดเลยขบูนะฮะ ทรงเสื้อก๊อกตัวปิดเปิดก๊อกอยู่ครบเลยนะครับผมนะฮะโช้คน่าจะตัดมาแล้วนะครับรถคันนี้ก็ดูแบบเหมือนก็เตี้ยหน่อยนะฮะก็เตี้ยๆแบบทรงแบบว่าขี่คนเดียวแล้วพิ้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูการขับขี่นะครับผมวันนี้เบิร์ดขอไปเร็วหน่อยนะฮะเพราะว่าร้อนมากนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ สักครู่นะครับ โอ้ยคันนี้ไล่นงไล่น็อตมาหมดแล้วนะฮะนี่ไล่นงไล่น็อตคอร์สมาแล้วนะครับ นี่ข้างหน้าไล่น็อตคอร์สมาแล้วนะฮะ ประกับเป็นของแต่งนะครับนี่เครื่องเงียบๆเลยนะครับ ไปครับ นี่ ช่วยเปิดไฟเลี้ยวผมด้วยนะครับ อ๋อ ไฟเลี้ยวติดด้วยนะฮะ ติดหมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับไปเลยครับนี่ฮะ เสียงเครื่องนิ่งดีนะฮะเสียงเครื่องนิ่งดีนะครับผม ไม่ได้มีเสียงอะไรเลยนะฮะเสียงเครื่องนิ่ง นะครับผม โอ้ครับตรงมาเลยครับ นี่ครับผมนี่ ใส่กงใส่เกียร์นิ่มไหมใส่กงใส่เกียร์ ไมล์วัดรอบยังขึ้นอยู่เลยนะฮะไมล์ความเร็วก็ขึ้นนะฮะ นะครับนี่นะฮะ ยังขึ้นหมดทุกอย่างเลยนะครับถามว่าผ่านไหมผ่านเลยนะครับนี่ไฟเบรกนะฮะ ขึ้นหมดทุกอย่างนะฮะ ถือว่าผ่านระดับหนึ่งเลยนะครับนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อทะเบียนกันก็ว่ากันไปนะฮะนะครับ เดี๋ยวสวิตช์จะไปแดก ในการถ่ายของผม รถมันเตี้ยไปหน่อยนะฮะนะครับผมนะฮะ รถมันเตี้ยไปหน่อยโดนท่อไปหน่อยแล้วครับนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละถ้าขี่ทรงขี่คนเดียวนี่พิ้วเลย นะครับผม <laughs> ไม่ได้เปิดก๊อกนะฮะ ไม่ได้เปิดก๊อก2ไว้นะฮะ สักครู่นะครับ <laughs> น้ำมันหมดครับไม่ได้เปิดก๊อก2นะฮะ สักครู่นะฮะ
ไม่ได้เปิดก๊อกสองไว้
<laughs> ไม่ได้เปิดก๊อก2นะฮะรถไม่ได้เป็นไรนะฮะ
เดี๋ยวดูได้ขับได้ดู
เอาก็เนี่ยเดี๋ยวก็ไปเนี่ย โครงเครื่องนิ่งเลยนะฮะ
หรือเปิดก๊อกสองเฉย
หรือเปิดก๊อก2เฉยๆนะฮะไม่ได้มีอะไรนะฮะรถนะครับ โอเคครับไปเลย
เรา ตลาดที่เดิมใช่ไหม
คงควันออกดีนะฮะ โอ้ซัดแล้วนะฮะ ซัดได้อะไรได้นะฮะถือว่าผ่านเลยนะฮะ <laughs> ซัดไม่รอผมเลยนะฮะ <laughs> ผ่านเลยครับผมนะฮะ ผ่านเลยนะครับผม โครงเครื่องเสียงเงียบนะฮะยังไม่มีเสียงเครื่องอะไรเลยนะฮะเสียงเงียบใช้ได้เลยนะครับโอเค สำหรับวันนี้เบิร์ดรีวิวไว้เท่านี้นะฮะ <laughs> เห็นแล้วนะครับว่าซัดได้รถอะไรอย่างนี้นะฮะไอเบาะนี่มัน turn ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันดันไปเย็บติดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นเบาะตอนเดียวมันก็จะติดปกตินะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับผมวันนี้นะฮะทุกท่านที่เข้ามาดูนะขอบคุณครับสวัสดีครับ